ขอเจริญพรหลวงพ่อสอนไว้เข้ากับหลักพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับเรื่องของหน้าตา ถ้าหัวคิ้วย่น แสดงว่าหัวคิดยุ่ง หัวคิดนี่ต้องยุ่งพอสมควรจึงทำให้หัวคิ้วย่นได้หน้าตาหลอกกันไม่ได้ แต่ท่านยังบอกว่าถ้าลบรอยย่นระหว่างคิ้วและเพิ่มรอยพริ้วที่ริมฝีปาก เข้าใจเหมือนคนอ่านหนังสือไม่เข้าใจ แต่พอเจอหน้าที่เข้าใจ รอยย่นระหว่างคิ้วถูกลบ แล้วก็เพิ่มรอยพริ้วที่ริมฝีปาก หรือว่าบางทีเกิดความโกรธ อาฆาต เครียดแค้นพยาบาทชิงชัง ไม่ได้บ่งบอกถึงสภาวะใจที่ใสเลย เมื่อสภาวะความโกรธเกิดขึ้นหน้าตายังไงก็ปกปิดไม่ได้ ดังนั้นหรือบางทีเราอาจจะเห็นภาพของพญามารที่วาดกันไว้ก็จะเป็นลักษณะมีหนวดมารนี่จะมีหนวดอันเกิดจากคนริษยา ริษยานี่จะเป็นพญามารขวางกั้นความเจริญทุกประการ ดีตายละ เหมือนคนมีหนวดนั่นเหมือนมีหนวด ก็คือริษยาผู้อื่น ดังนั้นหน้าตาเนี่ยปกปิดไม่ได้ นะถ้าคิ้วเปิดเข้าไว้ แต่ก็พอดีพอดีนะถ้าเกินไปเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีรอยเท้ามาประทับที่หน้าถ้าหากว่าไปเข้าผิดที่ ดังนั้นก็ปัญจวัคคีย์ฟังธรรมนี่ก็คงจะหัวคิ้วย่นในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่พระพุทธเจ้าแสดง และเมื่อฟังจบอัญญาโกณฑัญญะคิ้วเปิด เกิดความเข้าใจ ดังนั้นขอให้ปั้นใจให้ใสๆแต่งใจให้สวยๆจะชาตินี้ชาติไหนก็สวยแบบเต็มที่เต็มรูปแบบบางคนเกิดมาก็สวยแบบหมาลังเลท่านผู้หญิงบางคนในเจ๊บางคนสวยแบบหมาลังเลหมาก็ยังงงว่าจะเห่าหรือจะหอนดีเจอคนเนี้ยผู้ชายบางคนก็ยังหล่อแบบขี้เลหล่อแบบไม่เสร็จ ปั้นใจชาตินี้นั่นคือการปั้นหน้าตาชาติหน้า วันนี้ตื่นเช้ามาทุกวันด้วยใจที่เป็นเครื่องหมายถูกด้วยหน้าตาที่ เข้าใจ และเกิดความแจ่มใสทุกวันนั่นคือการปั้นชีวิตของเราให้เจริญยังสวยได้อีกยังหล่อได้อีกถ้าทำใจให้ดียิ่งยิ่งขึ้นขอเจริญพร